สวัสดีครับพบกับผม Alone Travel เที่ยวคนเดียวครับผม วันนี้เช่นเคยนะครับ ผมไม่ได้พาเพื่อนไปเที่ยวไหน แต่ผมจะมาแนะนำโน้ตบุ๊กอีกรุ่นหนึ่งผมก็อยากจะมาแนะนำโน้ตบุ๊กที่มีขนาด รูปร่าง บาง เบากระทัดรัด body แข็งแรง หน้าจอมีความสดความสวย ครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสินค้าของ HP นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูเข้าไปเลือกซื้อได้ครับ ในลิงก์นี้ก็จะมีเป็นของสินค้าหลายอย่างครับผม ตั้งแต่โน้ตบุ๊กนะครับ จอคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ PC ตั้งโต๊ะปรินเตอร์ รวมไปถึงพวกหมึกครับผม เพื่อนๆก็สามารถไปช็อปไปดูดีไซน์ ไปดู รายละเอียดสามารถแชทสอบถามหรือว่า อยากจะโทรก็มีเบอร์โทรให้ครับผมว่าเราอยากจะดูรุ่นไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้าไปดูรายละเอียดได้ครับ ในเว็บไซต์ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ สินค้ามากมายครับเพื่อนๆ จอคอมโน้ตบุ๊กมีหลากหลายนะครับปรินเตอร์รุ่นไหนอะไรก็คือสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลยครับผม หรือจะเป็นลิงก์ของ Power Mall ที่เพื่อนๆโฟกัส 2 รุ่นเนี่ยครับ ก็สามารถกดลิงก์ข้างล่าง แล้วมันก็จะลิงก์เข้าไปในเว็บของ The Mall นะครับ ก็จะมี 2 รุ่นนี้อยู่เลย เราก็ไปดูว่าเราอยาก ซื้อหรืออยากจะเพิ่มเติมอะไรอื่นไหม เพราะว่าใน ลิงก์นี้มันก็จะมีสินค้าอย่างอื่นก็มีครับ อย่างเช่นพวกเสื้อผ้าพวก อื่นๆที่เราอยากจะซื้อออนไลน์ครับผม ก็คือได้เหมือนกันครับ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปดูเข้าไปเลือกซื้อได้ครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ อยู่บ้านครับช่วงนี้ก็ช่วยๆกันครับผม <laughs> มีอะไรก็สามารถซื้อออนไลน์ผ่านออนไลน์ได้เลยครับผม โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ครับผมครับสวัสดีครับ